ความจริงหลินเนี่ยนอก็เคยคิดมาก่อนนะว่าในยุคนี้ผู้คนต่างยึดถือค่านิยมว่าพ่อแม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของลูกเป็นเรื่องธรรมดา หากมีปัญหาก็มักเลือกที่จะเคลียร์กันเอง ไม่ค่อยมีใครอยากยื่นเรื่องถึงตำรวจหรือศาล ส่วนใหญ่ก็จะจบกันแบบภายในครอบครัว เธอเองก็เคยเตรียมใจไว้เหมือนกัน ว่าการดำเนินคดีอาจทำให้เธอดูแย่ในสายตาคนอื่นมากกว่าจางช่วยฟางเสียด้วยซ้ำ แต่หลินเนี่ยนอก็เอ่ยอย่างมั่นใจ ฉันตัดสินใจมานานแล้วและตอนนี้ก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไร ฟู่ชิวสือมองหน้าเธอแล้วถามกลับอย่างหนักแน่น แม้ว่าการที่เธอติดคดีอาจส่งผลกระทบต่อการเรียนต่อในอนาคต รวมถึงหน้าที่การงานต่างๆของเธอด้วยหรือ หลินเนี่ยนอพยักหน้าแน่น ใช่ เจ้าของร่างเดิมได้ตายไปแล้ว จางช่วยฟางกับหวงลี่ลี่ต้องชดใช้สิ่งที่ทำลงไป เธอไม่มีวันยอมปล่อยคนผิดให้ลอยนวลเพียงเพราะห่วงอนาคตตัวเอง ชีวิตคนเรามีหลายเส้นทางให้เลือกเดิน และไม่เคยมีสิ่งใดสามารถปิดกั้นทุกเส้นทางของเราได้ทั้งหมด ฟู่ชิวสือหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ยว่าไม่ต้องห่วงก่อนฉันจะมาอย่างต้องเหลียงได้จัดการเรื่องย้ายทะเบียนของเธอออกจากโรงงานกลไกหงซิงที่เชิงตูมาไว้ในหน่วยรักษาความปลอดภัยที่เขาประจำอยู่เรียบร้อยแล้ว หมายความว่าในเอกสารของเธอจากนี้ไปจะไม่มีชื่อโรงงานหงซิงอีกไม่มีชื่อจางช่วยฟางอีกพ่อของเธอระบุว่าเป็นวีรชนผู้พลีชีพส่วนแม่ในช่องนั้น จะระบุว่าไม่ทราบแน่ชัดเหมือนถูกฟ้าผ่าแห่งความสุขถล่มลงมาหลินเนี่ยนอถึงกับอึ้งไปเลยกับข่าวดีที่ไม่ทันตั้งตัว พูดอีกอย่างคือจากนี้ไปไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจางช่วยฟางก็จะไม่มีผลกระทบใดๆกับเธออีกแล้ว พอผ่านความตกใจแรกไปเธอก็คิดถึงเรื่องหนึ่งไม่ได้ อย่างต้องเหลียงแม้จะเคยส่งเงินมาให้เจ้าของร่างเดิมก็จริงแต่ดูจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักไม่อย่างนั้นชีวิตของเจ้าของร่างเดิมคงไม่ย่ำแย่ขนาดนั้น ถ้าอย่างนั้นเธอก็หันไปมองฟู่ชิวสือทันทีเป็นเขาหรือเปล่านะเป็นเขาหรือเปล่าที่แอบไปกระซิบเตือนอย่างต้องเหลียงอย่างต้องเหลียงรู้ไหมว่าฉันวางแผนล่อจางช่วยฟางเข้าคุก หลินเนี่ยนอถามด้วยแววตาจริงจังแม้ในยุคนี้จะเต็มไปด้วยกระแสการแจ้งความร้องเรียนซึ่งกลายเป็นเรื่องธรรมดาแม้แต่ลูกที่แจ้งความเอาผิดพ่อแม่ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่สำหรับผู้ใหญ่รุ่นเก่าแนวคิดเรื่องความกตัญญูยังคงฝังรากลึกในใจเสมอ ต่อให้พ่อแม่จะทำผิดมากเพียงใดในสายตาของพวกเขาพ่อแม่ก็คือพ่อแม่และลูกไม่ควรทำอะไรที่ดูรุนแรงจนเกินไป ฟู่ชิวสือหัวเราะเบาๆพร้อมเอ่ยว่าเธอฉลาดมากเลยนะ แต่จริงๆฉันแค่เตือนหัวหน้าหน่วยอย่างว่าจางช่วยฟางเป็นคนไม่มีขอบเขตอะไรเลยเพื่อป้องกันไม่ให้เธอกลับมาทำร้ายเธออีกในภายหลังฉันเลยแนะนำให้เริ่มตัดขาดจากเธอผ่านทางเอกสารโดยไม่ต้องมีการติดต่อกันอีก หลังจากหัวหน้าอย่างจัดการเรื่องนั้นเรียบร้อยฉันก็เดินทางไปเฉิงตู หลินเนี่ยนองเงยหน้าถามอย่างตรงไปตรงมาทำไมถึงต้องช่วยฉันขนาดนี้ ฟู่ชิวสือสบตาเธอยกมือขึ้นลูบศีรษะเธออย่างอ่อนโยนเพราะเธอเคยช่วยฉันมาก่อน เพราะการช่วยเหลือของเธอทำให้ประเทศรอดพ้นจากความเสียหายมหาศาล แต่ฉันกลับไม่สามารถให้เธอออกหน้าแสดงความดีความชอบได้เพราะองค์กรเบื้องหลังยังไม่ถูกกำจัดจนหมดถ้าเธอเปิดเผยตัวตนออกไปอาจเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเพราะเธอมีคุณค่าอย่างไรเล่าสาวน้อยของฉันหลินเนี่ยนอรู้สึกโล่งใจที่แท้เขาช่วยเธอก็เพราะต้องการตอบแทนบุญคุณ ก่อนหน้านี้เธอกลัวว่าฟู่ชิวสือจะทุ่มเทให้เธอฝ่ายเดียวแล้วเธอไม่สามารถตอบสนองความรู้สึกนั้นกลับไปได้ แต่พอโล่งใจแล้วกลับรู้สึกว่างเปล่าในใจอย่างประหลาดฟู่ชิวสือพูดต่อในเมื่อเธอตัดสินใจแล้วพรุ่งนี้ฉันจะไปที่อำเภอแล้วโทรหากู้เชาเอียงไม่นานเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจก็จะมาติดต่อเธอเพื่อสอบถามเรื่องราว ในหนังสือขอความร่วมมือที่กู้เชาเอียงส่งมามีเพียงคำร้องขอให้สอบถามว่าเธอยินยอมโอนบ้านหรือไม่โดยไม่ได้ระบุชื่อจางช่วยฟังเพราะงั้น เธอก็แค่ตอบว่ายินยอมหรือไม่เท่านั้นพอหลินเนี่ยนอพยักหน้ารับอย่างมั่นใจอื้มขอบคุณนะ เขาคิดเผื่อไว้หมดแล้วจริงๆไม่พูดถึงจางช่วยฟังในเอกสารแบบนี้ไม่มีใครจะสามารถใช้คำว่าก็แม่เธอนี่นามาโน้มน้าวหรือกล่าวโทษเธอได้อีก และในอนาคตก็ไม่มีใครสามารถใช้เหตุการณ์นี้โจมตีเธอได้อีกเช่นกัน เพราะต่อให้สอบถามกันจริงๆเธอก็สามารถบอกได้ว่าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นแม่แท้ๆและไม่รู้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงมาถามเรื่องนั้น ด้วยเหตุนี้เธอก็ยังยืนอยู่บนจุดศีลธรรมได้อย่างมั่นคงตลอดไป พี่หลินกินข้าวได้แล้วพี่เนี่ยนอเนี่ยนอย่าบอกให้พวกเรามาตามพี่ไปกินข้าวเสียงของสามไข่น้อยดังแว่วมาแต่ไกลหลินเนี่ยนอจึงรีบลุกขึ้นโบกมือให้พวกเขาทันที พี่เนี่ยนอเนี่ยนอกับพี่เขยกลับไปกินข้าวเถอะตรงนี้ไม่ต้องเก็บพวกเราจะเฝ้าเองสามไข่น้อยยังคงมองฟู่ชิวสือด้วยความมอสอนอกสนใจแต่ก็แอบเขินเลยวิ่งมาหลบอยู่หลังหลินเนี่ยนอมีเพียงหัวเล็กๆที่โผล่ออกมาแอบสังเกตเขาเงียบๆไข่คนโตกับไข่คนกลางก็รีบเบรกอยู่ห่างออกไปไม่ต่ำกว่าสามเมตรท่าทางดูเกรงขึ้นมาทันที พี่หลินเราพกข้าวมากินเองแล้วพี่รีบกลับไปกินเถอะไข่คนโตยกตะกร้าขึ้นโชว์หลินเนี่ยนอเปิดฝาดูเห็นว่ามีเนื้ออยู่ในถ้วยด้วยจึงยิ้มรับ งั้นเรากลับกันเลยนะมีสามไข่คอยเฝ้าอยู่พวกเขาก็ไม่ต้องลำบากขนของกลับไปกลับมาให้วุ่นวายเพราะช่วงบ่ายยังต้องมาตั้งของใหม่อีกอยู่ดี ครั้งก่อนตอนที่สามไข่มาเฝ้าของก็บอกว่ากินข้าวมาแล้วแต่หลินเนี่ยนอไม่ยอมตกลงกับคุณย่าไว้ว่าถ้าจะให้สามไข่มาเฝ้าพวกเขาต้องพกข้าวเที่ยงมาด้วยเธอจะขอเช็คว่าเด็กๆกินอะไรกันแน่ เด็กๆกำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตอาหารการกินจึงต้องดูแลให้ดีที่สุดอย่างน้อยที่สุดก็ต้องไม่ปล่อยให้พวกเขาหิว หากในบ้านมีอาหารที่เป็นเนื้อเป็นชิ้นก็ควรให้เด็กๆได้กินไข่คนละฟองและเนื้ออีกคนละชิ้นเป็นอย่างน้อย ฟู่ชิวสือเดินตามหลังหลินเนี่ยนอก่อนจะหันไปพูดกับสามไข่น้อยว่าตอนบ่ายขึ้นเขาไปกับฉันนะฉันมีของขวัญไว้ให้พวกเธอเป็นของฝาก ได้ยินเช่นนั้นแววตาของสามไข่น้อยก็สว่างวาบทันทีพวกเขาพยักหน้าอย่างรวดเร็วได้เลย ยังไงตอนบ่ายก็ต้องขึ้นเขาไปหาหญ้าให้หมูอยู่แล้ว ฟู่ชิวสือยิ้มบางๆก่อนบอกต่องั้นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วฉันจะมาหาพวกเธอที่นี่นะ สามไข่น้อยพยักหน้าอย่างแรงเป็นเชิงรับปากอย่างจริงจัง พอเดินไปถึงทางแยกทั้งคู่ก็เห็นหลิวหอยงหนานนั่งยองๆอยู่ข้างทางกำลังจ้องดูฝูงมดแบกเศษอาหารไปมาอย่างไม่มีอะไรทำหลินเนี่ยนอดถามไม่ได้หลิวจื้อชิงมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ไปนั่งพักใต้ต้นไม้หน่อยล่ะ หลิวหอยงหนานเหลือบตามองฟู่ชิวสืออย่างเซ็งๆในใจพลันบอกนะว่าตอนเที่ยงฉันก็หวังจะได้กินข้าวอยู่หรอกนะ ฉันเพิ่งทำงานเสร็จแล้วเห็นสามไข่น้อยตรงนั้นก็เลยมารอพวกเธอที่นี่เลย ฟู่ชิวสือมองเขาด้วยสายตาชื่นชม หลิวหอย่งหนานถึงกับรู้สึกว่าวันนี้พี่ฟู่ออกจาก เล่นใหญ่ไปหน่อยนะ ทั้งสามคนเดินกลับถึงบ้านหลินเมื่อหลินเนี่ยนอเห็นโต๊ะอาหารที่แน่นขนาดไปด้วยอาหารก็ตกใจอยู่ในใจเบาๆ นี่มันมื้อเที่ยงหรือเลี้ยงฉลองกันแน่ มีทั้งหมูเค็มไส้แห้งมีไก่ตุ๋นมีกับข้าวผัดเนื้อแบบบ้านๆ ยังไม่พอขนมปังแป้งขาวยังทำออกมาเป็นเข่งอีก คนในบ้านหลินต่างก็ต้อนรับฟู่ชิวสืออย่างอบอุ่น แถมสายตาที่มองเขานั้น เต็มไปด้วยประกายวิบวับเหมือนสายตาผู้ใหญ่ที่มอง ลูกเขยในอนาคตก็ไม่ปาน ฟู่ชิวสือได้แต่นึกในใจ ไม่เสียแรงที่หลินเนี่ยนอเป็นเด็กของเขา แค่ยังไม่ทันเปิดตัวยังสามารถชนะใจคนทั้งบ้านได้หมดในเวลาแค่ไม่กี่วัน ระหว่างมื้ออาหารคนในบ้านต่างก็ผลัดกันตักกับข้าวใส่ชามของฟู่ชิวสือ จนข้าวในชามสูงขึ้นเป็นกองแถมยังคะยั้นคะยอให้เขากินให้เยอะๆอย่างเอ็นดู หลังมื้ออาหารจบลงหลินเนี่ยนอก็เอ่ยถามคุณนายชู่ว่าฟู่ชิวสือจะสามารถมาพักอยู่ที่บ้านเธอสักสองสามวันได้หรือไม่ คุณนายชู่ตอบตกลงอย่างเต็มใจแถมยังบอกว่าได้จัดเตรียมห้องกับที่นอนไว้เรียบร้อยแล้ว ให้ฟู่ชิวสือพักได้เต็มที่ จะอยู่กี่วันก็ไม่เป็นไรเลย ฟู่ชิวสือจัดการเก็บข้าวของและลงหลักปักฐานในบ้านหลินได้อย่างราบรื่น หลังจากนั้นเขาก็หันมาถามหลินเนี่ยนะว่าตอนบ่ายจะขึ้นเขาไปกับฉันไหม หลินเนี่ยนอคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าตอบตกลง ยังเหลือเวลาอีกหลายปีกว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยจะกลับมาใหม่ จะเสียเวลาไปวันครึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก ฟู่ชิวสือหยิบของจากในกระเป๋าเดินทางออกมาค้นอยู่ครู่หนึ่ง แล้วหยิบถุงหนึ่งขึ้นมาในนั้นมีหนังสติ๊กอยู่หลายอัน เมื่อเห็นสายตาหลินเนี่ยนอที่จับจ้อง เขาก็หยิบออกมาหนึ่งอันแล้วยื่นให้เธอ ให้เธอเอาไว้ขึ้นเขาฉันจะสอนวิธีใช้ หลินเนี่ยนอรับมาอย่างดีใจหนังสติ๊กหนัก ของดีเลย ถ้าเธอใช้คล่องต่อไปเวลาว่างจะได้เอาไว้ยิงนก ยิงกระต่ายหรืออะไรก็ได้อย่างน้อยก็เป็นเนื้อ เอามาทำกับข้าวกินได้บ้าง อืม ขอบคุณนะฟู่ ฟู่ชิวสือพูดแทรกขึ้นทันที เรียกพี่ชาย เขาวางสีหน้าจริงจัง ต้องหัดเรียกให้เคยชินไว้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโปแตกขึ้นมา จะไม่เนียน หลินเนี่ยนอยกมือขึ้นทาบหน้าผากพลางอุทานในใจ จริงสิ ลืมไปได้ยังไงนะ เธอกลั้นความเขินเอาไว้ใบหน้าขึ้นสีระเรื่อก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบาอย่างเต็มใจ พี่ชิวสือขอบคุณนะ ฟู่ชิวสือสะพายตาข่ายที่ใส่หนังสติ๊กเอาไว้ ก่อนจะยกมือข้างหนึ่งมาวางบนท้ายทอยของหลินเนี่ยนอ แล้วพาเธอเดินออกจากบ้าน ให้ของขวัญกับคนรักมันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ต้องขอบคุณหรอกสิ่งที่เธอต้องพูดก็มีแค่ ชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเอง ชอบมาก หลินเนี่ยนอรีบตอบทันควันของขวัญชิ้นนี้มันถูกใจเธอแบบสุดๆ งั้นไปกันเถอะ ฟู่ชิวสือปล่อยมือลงเมื่อเดินถึงหน้าบ้าน ก่อนจะหันไปกล่าวกับคุณนายชู่ที่อยู่ในบ้าน คุณนายครับพวกเราออกไปข้างนอกกันนะครับ คุณนายชู่รีบเดินออกมาส่งทั้งคู่ถึงหน้าประตู สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขณะมองตามแผ่นหลังของทั้งสองคน ในใจเทออดคิดถึงหลานสาวคนโตของตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมเจอคนที่ถูกใจแล้วหรือยัง ถ้าเธอมีคนรักแล้ว คนนั้นจะเทียบกับเจ้าเด็กฟู่นี่ได้หรือเปล่านะ แต่คงยากจะเทียบได้ ฟู่ชิวสือเป็นเด็กหนุ่มที่ดีและน่าประทับใจจริงใจจริงผู้ชายที่มีคุณสมบัติเหมือนเขานั้นคงหายาก คู่ของหลานสาวไม่ต้องถึงกับหล่อสูงสง่าขนาดนี้ก็ได้ แต่ขอให้ดูดีเป็นมิตรและที่สำคัญที่สุด ต้องเป็นคนขยันและรู้จักดูแลคนรักของตน เธอถอนหายใจเบาๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชั่วชีวิตนี้ก่อนจะลาจากโลกจะมีวาสนาได้เห็นหน้าหลานสาวอีกสักครั้งหรือไม่ คิดถึงตรงนี้ดวงตาของคุณนายชู่ก็เริ่มร้อนเผาเธอไหลตกลงเล็กน้อยแล้วหมุนตัวกลับเข้าไปข้างใน ถึงแม้ลูกหลานในบ้านจะกตัญญูไม่ยอมให้เธอลงมือทำงานและมักจะบอกให้เธอรอให้พวกเขากลับมาจัดการแทน แต่จะให้คนแก่ในบ้านนั่งอยู่เฉยๆแล้วปล่อยให้ลูกหลานกลับมาจากงานหนักทั้งวันโดยไม่มีเวลาพักได้อย่างไรเล่า ถึงแม้อายุจะมากแต่ร่างกายของเธอก็ยังแข็งแรงดี ยังพอทำอะไรได้อยู่ ขณะกำลังจะลงมือหยิบจอบเพื่อไปดูแปลงผักเล็กๆหลังบ้านประตูรั้วเพิ่งปิดไปได้ไม่กี่อึดใจ ก็เห็นหลิวหอยงหนันเดินออกมาจากห้องส้วม คุณนายชู่ร้องทักทันที โธ่เอ้ยหนุ่มหลิวยังไม่ได้ออกไปอีกเหรอ หลิวหอยงหนานได้แต่เงียบ คุณนายชู่พูดต่อ เนี่ย เนี่ยนอกับหนุ่มฟู่เพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง บอกว่าจะขึ้นเขาถ้ารีบหน่อยก็น่าจะตามพวกเขาทันนะ ครับ หลิวหอยงหนานรับคำอย่างสังกตาย เขานึกได้ทันทีว่าทำไม พี่สามถึงลากเขาไปเข้าห้องน้ำเมื่อครู่นี้ ที่แท้ก็แผนลวงทิ้งเขานี่เอง เขาคิดว่าตัวเองอ่านสถานการณ์พอได้บ้างนะ แต่ดูท่าจะประเมินต่ำไปแล้วล่ะ ถึงจะอยากขึ้นเขาตามไปจริงๆ แต่พอคิดอีกทีเขาก็ยอมถอยให้ดีกว่า พี่สามอุตส่าห์หาแฟนได้ทั้งทีเขาจะยอมเสียสละให้เองก็แล้วกัน ฝั่งฟู่ชิวสือกับหลินเนี่ยนอพอเดินมาถึงใต้ต้นไม้ใหญ่เหล่าเด็กๆก็วิ่งกรูเข้ามาต้อนรับเหมือนเคย เพียงแต่พอเข้าใกล้สักสองสามเมตร พวกเขาก็หยุดกระทันหันอย่างเป็นระเบียบ พี่หลิน พี่เนี่ยนอเนี่ยนอ พี่ฟู่ ฟู่ชิวสือยกตาข่ายที่ใส่หนังสติ๊กขึ้นมาให้ดู แล้วพูดยิ้มยิ้ม เรียกพี่เขยสิหนังสติ๊กพวกนี้ฉันให้พวกเธอหมดเลย หนังสติ๊กนะเหรอ มีเด็กผู้ชายคนไหนบ้างละที่จะต้านทานเสน่ห์ของหนังสติ๊กได้ ไม่มีแน่นอน สามไข่น้อยจ้องมองถุงตาข่ายในมือของฟู่ชิวสือด้วยแววตาเปล่งประกายราวกับเพชรเม็ดงาม แต่ถึงอยากได้แค่ไหนก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปเอง ทั้งหมดเลยหันไปมองหลินเนี่ยนอเป็นตาเดียว หลินเนี่ยนอหันขวับไปมองฟู่ชิวสือทันที สีหน้าบอกชัดว่าเล่นใหญ่ไปแล้ว เรายังไม่ได้แต่งงานกันนะเรียกพี่เขยนะยังไม่ได้นะ เรียกพี่ฟู่ก็พอ ถึงแม้เด็กๆจะอยากได้หนังสติ๊กจนแทบจะอดใจไม่ไหว แต่พวกเขาก็ยังเคารพการตัดสินใจของหลินเนี่ยนอ พร้อมใจกันตะโกนเรียกออกมาว่าพี่ฟู่น้อย ฟู่ชิวสือทำหน้าเสียดายสุดขีดขยับถุงตาข่ายในมือขึ้นแล้วกล่าวว่าไม่อยากได้กันแล้วเหรอ อยากสิอยากมากเลยด้วย พี่ฟู่น้อย เด็กๆยังคงยืนยันเรียกตามที่หลินเนี่ยนอสั่งอย่างดื้อดึงสุดๆ ฟู่ชิวสือยักไหล่แล้วเอ่ยเสียงอ่อนๆว่าเฮ้อเสียดายจริงๆเอาเถอะ เห็นแก่ที่อีกหน่อยฉันจะกลายเป็นพี่เขยของพวกเธอ หนังสติ๊กนี่ก็ให้ล่วงหน้าเลยก็แล้วกัน แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ ข้อแม้อะไร เด็กๆถามพร้อมกัน ฟู่ชิวสือว่า ตอนฉันกลับจากลาพักไปประจำการที่เขตป้องกันพวกเธอต้องช่วยดูแลเนี่ยนอเนี่ยนอให้ดีดีเฝ้าระวังหนุ่มๆในหมู่บ้านไม่ให้ใครมาแอบจีบเธอเด็ดขาด ตกลง เด็กสมัยนี้จิตใจยังใสสะอาดตามความเข้าใจของพวกเขาคนที่เป็นแฟนกันแล้วยังไงในอนาคตก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี ในเมื่อพี่สาวเนี่ยนอเนี่ยนมีแฟนแล้ว หนุ่มคนอื่นก็หมดสิทธิ์มาเป็นแฟนพี่เนี่ยนอเนี่ยนออีก พวกเขาเคยเห็นคนที่ทำผิดฐานเป็นนักเลงเจ้าชู้ถูกจับเดินประจานกลางถนน ก็เพราะไปคบหาหลายคนในเวลาเดียวกันนั่นแหละ หลินเนี่ยนอ ในตอนนั้นเองฟู่ชิวสือเห็นหลิวหอย่งหนานเดินเข้ามาแต่ไกล จึงรีบแจกหนังสติ๊กให้เด็กๆแล้วหันไปพูดกับหลินเนี่ยนะว่า ไปกันเถอะหลิวจือชิงมาแล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยเฝ้าตรงนี้แทน เด็กๆหันไปมองทันทีพอเห็นหลิวหอย่งหนานก็รีบสะพายกระเป๋าใบเล็กครึ่งหลัง ชูหนังสติ๊กในมือแล้วพากันวิ่งกระจายไปทางตีนเขาอย่างรวดเร็ว ฟู่ชิวสือกับหลินเนี่ยนอจึงเดินตามไป ระหว่างเดินหลินเนี่ยนอบ่นเบาๆ เมื่อกี้นายพูดอะไรแปลกๆกับเด็กพวกนั้นอีกละ ฟู่ชิวสือตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งจริงจัง ถ้าจะเล่นละครก็ต้องเล่นให้ถึงที่สุดตอนที่เราปฏิบัติภารกิจนอกพื้นที่ แค่สะเพร่านิดเดียวก็อาจทำให้ตัวเองหรือเพื่อนร่วมทีมต้องบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตได้เลยนะ ยิ่งพวกเขาเป็นเด็กเรายิ่งต้องระวังเพราะเด็กน่ะเป็นพวกพูดง่าย แต่ก็เผลอหลุดปากง่ายด้วยเหมือนกัน ถ้าอยากให้พวกเขาไม่หลุดพิรุธเราต้องทำให้พวกเขาเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง พูดมาถึงตรงนี้ฟู่ชิวสือก็หยุดเดินแล้วหันมาเผชิญหน้ากับหลินเนี่ยนอ พร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง สหายหลินเนี่ยนอ ตรงนี้ฉันขอตำหนิเธอสักหน่อย หือ หลินเนี่ยนองงไปเล็กน้อย ในเมื่อเธอตอบตกลงที่จะร่วมมือกับฉันแล้ว เธอก็ควรจะปฏิบัติกับเรื่องนี้ราวกับว่าเรากำลังคบหากันจริงๆ เพราะถ้าแม้แต่ตัวเธอเองยังไม่เชื่อ คนอื่นก็จะไม่มีวันเชื่อเหมือนกัน ฉันรู้ว่านี่มันเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ใช่ภารกิจระดับชาติก็จริงแต่ในเมื่อเธอรับปากฉันแล้วฉันก็หวังว่าเธอจะจริงจังกับมัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลินเนี่ยนอก็รีบไตร่ตรองตัวเอง แล้วก็ต้องยอมรับว่าเธอเองก็มีท่าทีที่ไม่จริงจังพอจริงๆ แค่เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่เธออยากรู้ความจริงอยู่แล้ว ในเมื่อเป็นแบบนั้นก็ควรร่วมมือกับฟู่ชิวสืออย่างเต็มที่ อืมฉันเข้าใจแล้วฉันจะแก้ไข เมื่อฟู่ชิวสือพูดจริงจังเธอก็ไม่อาจเล่นล้อเล่นได้อีก ฟู่ชิวสือยิ้มกว้างออกมาแล้วแปะมือขึ้นทำความเคารพแบบทหารเป๊ะทุกองศา ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ สหายหลินเนี่ยนอ คำพูดของฟู่ชิวสือทำเอาหลินเนี่ยนอรู้สึกกระดากใจเล็กน้อย เธอเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจังว่า ฉันก็อยากให้เรื่องนี้กระจ่างเสียที จะได้เอาผิดคนเลวให้ถึงที่สุด ฟู่ชิวสือกระแอมเบาๆสองครั้งก่อนจะยื่นมือออกมา พวกเราจะต้องพาคนผิดมารับโทษให้ได้แน่นอน เมื่อได้ยินดังนั้นหลินเนี่ยนอก็ยื่นมือออกไปจับมือเขา มือของทั้งสองคนประสานกันแน่นและไม่มีใครยอมปล่อยง่ายๆ ในจังหวะนั้นเองหลิวหอย่งหนานที่เดินตามมาห่างๆพอดีเห็นภาพตรงหน้าเข้าทั้งหมด จบเฮแล้ว มื้อเที่ยงที่กินเข้าไปนะไม่ต้องพูดถึงว่าจะย่อยได้เลยส่วนมื้อเย็นคืนนี้คงต้องย่อยด้วยน้ำตาก็เป็นได้ พี่หลิน พี่ฟู่น้อย รีบหน่อยสิ เสียงของไข่คนโตตะโกนเรียกจากบนเนินเขา ฟู่ชิวสือจึงคว้ามือหลินเนี่ยนอแล้ววิ่งจูงกันขึ้นไปหาพวกเด็กๆ มือของหลินเนี่ยนอที่ถูกฟู่ชิวสือจับอยู่นั้น เต็มไปด้วยเหงื่อใจเธอเต้นแรงจนแทบไม่เป็นจังหวะ เมื่อหันไปมองเห็นหน้าของฟู่ชิวสือที่หล่อเหลาคมคายแบบไม่มีมุมตาย เธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลุดเข้าไปอยู่ในฉากของละครรักวัยรุ่น ที่นางเอกกำลังหนีตามพระเอกไปอย่างหัวใจเต้นตึกตัก หยุดคิด อย่ามโนไปไกลกว่านี้เชียวนะ ถ้าเผลอคิดต่อเดี๋ยวจะกลายเป็นโหมดดราม่าน้ำตานองแน่ๆ เมื่อขึ้นเขาไปถึงเด็กๆและหลินเนี่ยนอก็มองหาที่โล่งเงียบๆสักแห่งพอหามุมสงบได้แล้วฟู่ชิวสือก็เริ่มภารกิจสอนวิชา เขาให้ทุกคนช่วยกันหาก้อนกรวดกลม ขนาดประมาณนิ้วโป้งของไข่คนโต หลังจากเก็บหินกันเสร็จฟู่ชิวสือก็นำหนังสติ๊กออกมาแล้วเริ่มสอนวิธีใช้ เขาใช้มีดพกทหารที่พกติดตัวมากรีดเป็นเครื่องหมายไว้ที่ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น จากนั้นจึงเรียกให้หลินเนี่ยนอกับเด็กๆยืนเรียงแถวกัน เขาเริ่มสาธิตท่าทางให้ดูก่อนแล้วจึงเดินไปปรับท่าทางของแต่ละคนอย่างตั้งใจทีละคน เมื่อถึงตาหลินเนี่ยนอฟู่ชิวสือก็เข้ามาช่วยจัดท่าทางให้เธอด้วยท่าทีที่ไม่ต่างจากตอนช่วยเด็กๆ เขายืนอยู่ด้านหลังใช้สองมือจับมือของเธอไว้แล้วโน้มตัวลงให้ระดับสายตาเท่ากัน ใบหน้าและลมหายใจของเขาอยู่ใกล้เสียจนใจเธอเต้นแรง สองมือจับแบบนี้นะ สายตามองไปที่จุดนี้ให้ตรงจุดพวกนี้ต้องเรียงกันเป็นเส้นเดียว ใช่แบบนั้นเลยดึงให้ตึง ปล่อย เสียงทุ้มนุ่มและลมหายใจของเขาราวกับโอบล้อมเธอไว้ทั้งตัว หัวใจหลินเนี่ยนอเต้นถี่รัวใบหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที แต่หลังจากสอนเสร็จฟู่ชิวสือก็ปล่อยมือจากเธอทันที แล้วถอยห่างไปหนึ่งก้าว ก้อนหินที่เธอยิงออกไปพุ่งเหมือนลูกศร ทะลุตรงไปยังเป้าหมายที่สลักไว้บนต้นไม้ กลางลำต้นพอดีเป๊ะ ว้าววอวอพี่เนี่ยนอเนี่ยนอเก่งสุดๆไปเลย เสียงชมจากเด็กๆทำเอาหลินเนี่ยนอรู้สึกเขินเพราะจริงๆแล้วไม่ใช่เธอเก่งหรอก ฟู่ชิวสือต่างหากที่เก่ง เด็กๆกระโดดโลดเต้นดีใจแล้วพากันหยิบหนังสติ๊กขึ้นมายิงกันบ้าง แต่ไม่มีใครยิงได้ใกล้เป้าเลยสักคน หลินเนี่ยนอลองยิงเองอีกครั้งคราวนี้ลูกหินกลับเบี้ยวไปไกลกว่าเด็กๆเสียอีก ฟู่ชิวสือพูดชมด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเพิ่งเริ่มหัดยังยิงได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วอย่างน้อยก็ยังไม่ยิงเลยไปด้านหลัง หลินเนี่ยนอยิงเลยไปด้านหลังอะไรของนายเนี่ย เทออดไม่ได้ที่จะสงสัยขึ้นมาในใจว่าฟู่ชิวสือในฐานะหัวหน้าหน่วยเขานำลูกน้องแบบนี้ทุกวันเลยหรือเปล่านะ ถ้าใช่จริงๆลูกทีมของเขาคงจะรอดกันไม่มากเท่าไหร่ จากนั้นฟู่ชิวสือก็เดินไปช่วยสอนเด็กๆทีละคนอีกครั้งพออามาถึงหลินเนี่ยนอเขาไม่ได้จับมือหรือจัดท่าให้เธอเหมือนเดิมแล้วเพียงแต่ย้ำจุดสำคัญให้แล้วปล่อยให้เธอฝึกซ้ำด้วยตัวเอง หลินเนี่ยนอถอนหายใจเบาๆอย่างโล่งใจแต่ในใจก็รู้สึกเสียดายอยู่นิดๆไม่ได้เฮ้อทุกอย่างมันผิดที่ความหล่อหลินเนี่ยนอในตอนนี้เข้าใจความรู้สึกของจักรพรรดิที่หลงไหลในความงามจนเสียราชบัลลังก์ขึ้นมาทันที ก็แหมพอคนตรงหน้าหล่อถูกใจเข้าไปถึงหัวใจใครมันจะไม่หวั่นไหวกันเล่า ถ้าเธอเป็นฮ่องเต้คงยกเมืองให้ฟู่ชิวสือไปแล้วก็ได้ ดีนะเธอไม่ใช่ฮ่องเต้และดีที่สติยังอยู่ครบเธอไม่ใช่พวกที่ปล่อยให้อารมณ์นำเหตุผล ความหล่อ ชมได้หลงได้แต่ห้ามหลงลึก ฟู่ชิวสือพูดขึ้น พวกเธอฝึกกันไปก่อนนะฉันจะเข้าไปดูข้างในป่า แต่อย่าเดินเพ่นพ่านกันละเดี๋ยวฉันกลับมาแล้วว่าจะหาพวกเธอไม่เจอ ได้เลย เด็กๆตอบพร้อมกันอย่างขมักเขม้น หลินเนี่ยนอมองเขาโบกมือลาแล้ววิ่งหายเข้าไปในป่า เธอสูดลมหายใจลึกเพื่อระงับใจตัวเอง จากนั้นก็หันมาร่วมฝึกกับเด็กๆอย่างตั้งใจ เพื่อให้ฝึกได้ทั่วถึงทุกคนเลยแยกย้ายกันไปคนละต้นไม้ ฝึกยิงกันอย่างเงียบๆ เหนื่อยแล้วก็ตัดหญ้าให้หมูพอตัดเสร็จแล้วก็กลับมาฝึกกันต่อ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วเหลือเพียงแสงสีส้มอมแดงจากดวงอาทิตย์ยามเย็นที่แต่งแต้มท้องฟ้าให้สวยราวภาพวาด แล้วฟู่ชิวสือก็กลับออกมาจากป่าในจังหวะนั้นพอดี แต่ไม่ได้กลับมือเปล่า เขาหิ้วไก่ป่ามาสามตัวและกระต่ายป่าอีกสองตัว เขาชูสัตว์ที่ล่าได้ขึ้นให้พวกหลินเนี่ยนอดู เด็กๆกับหลินเนี่ยนอต่างร้องอุทานด้วยความตื่นเต้น เก่งเกินไปแล้ว แค่เข้าป่าแป๊บเดียวได้ของขนาดนี้กลับมาเลยเหรอ สามไข่น้อยรีบวิ่งไปหาเขาอย่างดีใจ พี่ฟู่น้อย พี่ฟู่น้อยเก่งจังเลย พ่อกับลุงของพวกเราก็เคยแอบเข้าป่าดักสัตว์นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อะไรบางทีก็แค่กระต่ายตัวเดียวหรือไก่ป่าสักตัวเท่านั้นเอง พวกเขาพูดเสียงเบาๆกันอย่างรู้กันฟู่ชิวสือยื่นของล่าให้แล้วบอกว่าเย็นนี้พวกเราจะได้กินเนื้อ เด็กๆรับของแล้วรีบเอาไปซ่อนไว้ในตะกร้าสะพายหลัง ก่อนจะใช้หญ้าหมูปิดกลบไว้แน่นหนา เพราะภูเขาเป็นของส่วนรวมของที่ได้จากป่าก็ถือว่าเป็นของสาธารณะเช่นกัน ถ้าให้ใครเห็นเข้าของเหล่านี้ก็ต้องส่งให้ทางหมู่บ้าน แล้วว่าจะแบ่งกันทั้งหมู่บ้าน ไก่ป่ากับกระต่ายไม่กี่ตัว จะไปพออะไรล่ะ ยิ่งไม่มีใครอยากแบ่งของที่ตัวเองเหนื่อยหามากับมือให้คนอื่นอยู่แล้ว หนุ่มๆในหมู่บ้านจึงมักจะขึ้นเขาแบบเงียบๆตอนว่างงานไม่มีใครกล้าป่าวประกาศ แต่ถ้าเป็นผักป่าเห็ดป่าแบบนั้นไม่ถือเพราะมีเยอะใครจะไปเก็บก็ได้ ยุคนี้สิ่งที่ขาดแคลนคือเนื้อไม่ใช่ผัก ดังนั้นพอฝนตกใหม่ๆพวกผู้หญิงในหมู่บ้านก็จะพากันเข้าป่าเก็บเห็ดกลับมากันเป็นกลุ่มหมู่บ้านเองก็ไม่ว่าอะไร เห็นเด็กๆซ่อนของอย่างชำนาญหลินเนี่ยนอก็รู้ทันทีว่าไม่จำเป็นต้องเตือนอะไรให้มากความ แต่พวกเขากลับหันมาบอกกับเธอกับฟู่ชิวสืออย่างจริงจังว่า พี่ฟู่น้อยพี่หลินเรื่องนี้ห้ามบอกใครนะถ้าใครรู้เข้าพวกเราจะถูกจับใส่หมวกสูงแล้วลากไปเดินประจานเลย หลังจากที่ไข่ใบโตพูดจบไข่ใบเล็กก็พูดต่อทันทีขุดรากถอนโคนสมบัติของรัฐระวังโดนเรียกประชุมตำหนิเอานะ หลินเนี่ยนอรีบพยักหน้าอืมพี่ไม่พูดแน่นอน ฟู่ชิวสือก็พยักหน้าตามไปอีกคนทำให้สามไข่น้อยพอใจเป็นอย่างยิ่ง และพอพอใจแล้วเด็กๆก็รุมกันส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวถามฟู่ชิวสือว่าเขาล่าสัตว์ได้อย่างไร ฟู่ชิวสือหยิบหนังสติ๊กที่เหน็บไว้ตรงเอวขึ้นมาแกว่งให้ดูใช้สิ่งนี้ล่ามา ถ้าพวกเธอฝึกยิงหนังสติ๊กให้ดีวันหนึ่งก็จะล่าสัตว์แบบนี้ได้เหมือนกัน เด็กๆได้ยินถึงกับตาลุกวาวหัวเล็กๆทั้งสามส่ายขึ้นลงรัวๆเหมือนไก่จิกข้าวสาร ในใจล้วนตั้งมั่นอย่างแน่วแน่ว่าต้องฝึกให้เก่งเพื่อจะได้เอาเนื้อกลับบ้าน ฟู่เออพี่ชิวสือเหนื่อยมากเลยค่ะดื่มน้ำก่อนนะหลินเนี่ยน้อยยื่นกระติกน้ำให้เขารับมาด้วยปลายนิ้วที่เฉียดแตะกันเพียงแอวบเดียว แค่แอวบเดียวกลับเหมือนมีกระแสไฟฟ้าพุ่งว่าผ่านปลายนิ้วลามไปทั่วร่างในชั่วพริบตา ไข่ใบเล็กเห็นว่าหน้าของหลินเนี่ยนอแดงจัด ก็ถามด้วยความเป็นห่วง พี่เนี่ยนอเนี่ยนอเป็นอะไรไปหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่า ไข่ใบโตกับไข่ใบกลางก็หันมามองเธอพร้อมกัน ฟู่ชิวสือเองก็ยื่นมือแตะหน้าผากเธอเบาๆแล้วแตะหน้าผากตัวเองเพื่อเปรียบเทียบ หลินเนี่ยนอรีบพูด ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นอะไรแค่ฝึกยิงหนังสติ๊กแล้วร้อนนะคะ ฟู่ชิวสือถึงค่อยคลายคิ้วที่ขมวดไว้ แล้วอธิบาย หลังออกแรงเยอะๆร่างกายจะร้อนขึ้นเป็นปฏิกิริยาปกติ ดูสิใบหน้าของพวกเธอทั้งสามก็แดงเหมือนกันนะ เด็กทั้งสามหันไปมองกันเองก็พลันโล่งใจ ที่เด็กๆกังวลกันนักก็เพราะในหมู่บ้านมีคนชื่อหลินต้าหยงที่เคยไข้สูงจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทำให้พวกเขาไวต่อคำว่า ตัวร้อนเป็นพิเศษ หลังจากนั้นทุกคนก็พากันลงจากเขาไปหาหลิวหอย่งเฉียง ที่นอนเฝ้าอยู่ใต้ต้นไม้แล้วว่าจะกลับบ้านพร้อมกัน แต่ระหว่างทางพวกเขากลับถูกเซียวหลานและซือเหอผิง ดักเอาไว้ หลินเนี่ยนอรีบบอกให้หลิวหอย่งเฉียงพาเด็กๆกลับบ้านไปก่อน สามไข่น้อยไม่ยอมกลัวพี่เนี่ยนอเนี่ยนอจะโดนรังแก หลิวหอย่งเฉียงเลยพูดว่าฟู่ชิวสือยังอยู่ตรงนี้เขาเป็นคนของเขตป้องกันภัยนะพวกเขาสู้เขาไม่ได้หรอก เขาจะปกป้องพี่เนี่ยนอแน่นอน นึกถึงทักษะการล่าของฟู่ชิวสือสามไข่น้อยก็เชื่อทันทียอมเดินกลับบ้านไปแต่โดยดี จุดจุดจุดและในใจก็แอบคิดด้วยว่ากลับบ้านเร็วจะได้ไปตามกำลังเสริมมาช่วย พี่ฟู่ทำไมพี่ถึงอยู่กับผู้หญิงคนนี้ เซียวหลานที่ยืนอยู่ตรงหน้าถามเสียงแข็ง สีหน้าไม่พอใจสุดขีดพร้อมชี้หน้าหลินเนี่ยนออย่างเกรี้ยวกราด เธอกับฟู่ชิวสือเติบโตมาในค่ายเดียวกัน ตั้งแต่เด็กเธอก็ชอบเขา ทั้งสวยที่สุดในละแวกนั้น ทั้งเก่งกาจเรื่องชกต่อยแต่ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่เคยแลเธอแม้แต่นิด กลางวันเธอได้ยินพี่สะใภ้ลั่วพูดกันว่า แฟนของหลินเนี่ยนอมาแล้ว แล้วชื่อแฟนก็คือฟูชิวสือ เซียวหลานถึงกับหน้าเปลี่ยนสีในบัดดล เธอรีบไปบ้านหลินเนี่ยนอเจอแต่ยายแก่คนเดียว เลยรีบตามไปที่ที่หลินเนี่ยนอทำงาน แต่ก็มีแค่หลิวหอย่งเฉียง สุดท้ายเลยมาดักรออยู่ตรงทางแยก แล้วก็เจอเข้าจริงๆ แต่ฟู่ชิวสือกลับยืนอยู่ข้างหลินเนี่ยนอ ยิ้มพูดคุยกันอย่างสนิทสนมนั่นทำให้เซียวหลานโมโหจนอยากจะกรี๊ด ฟู่ชิวสือปลายตามองเธออย่างเย็นชา มันเกี่ยวอะไรกับเธอ บทที่ ห้าสิบห้า ฟู่ชิวสือนายคือวีรบุรุษ สุนัขดีไม่ขวางทางคน เขาพูดพลางจูงมือหลินเนี่ยนอเดินผ่านพวกเขาไป เซียวหลานโกรธจัดรีบวิ่งตามไปแล้วเงื้อมือขึ้นจะตบหน้าหลินเนี่ยนอนางตัวดีหน้าไม่อาย เธอเคลื่อนไหวเร็วมากหลินเนี่ยนอยังไม่ทันตั้งตัวกำลังคิดว่าจะโดนลูกหลงจากฟู่ชิวสือแล้วแน่ๆ แต่ทันใดนั้นเธอกลับถูกใครบางคนดึงตัวให้ล้มเข้าหาอ้อมอบอุ่นแข็งของใครคนนั้น เป็นอกของฟู่ชิวสือที่กลายเป็นโล่กำบังให้เธอโดยไม่ลังเล อิง จมูกกระแทกเต็มแรง เจ็บจนหยดน้ำตาพรั่งพรูออกมาโดยไม่รู้ตัว แรงปะทะเมื่อครู่ช่างไม่ต่างอะไรกับโดนตบสักฉาดหนึ่ง ฟู่ชิวสือคว้าเข้าที่ข้อมือของเซียวหลาน แล้วสะบัดแรงสุดตัวส่งเธอลอยหวือไปกระแทกกับ กองมูลวัว ใช่แล้ว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเจตนาเต็มร้อยของฟู่ชิวสือ ใครใช้ให้เธอกล้าด่าผู้หญิงของเขา เซียวหลานแทบบ้าหน้าฟาดลงตรงมูลวัวเป๊ะพอดีขณะกรีดร้องก็พลั้งกลืนเอาเข้าไปนิดหนึ่งทำเอาเธออาเจียนแทบหมดไส้หมดพุง สือเหอผิงที่ยืนอยู่ข้างๆแทบไม่เชื่อสายตา ฟู่ชิวสือ แกมันเกินไปแล้ว ถึงกับลงไม้ลงมือกับผู้หญิง ฟู่ชิวสือปล่อยมือจากหลินเนี่ยนอ แล้วดึงเธอหลบไว้ด้านหลังรวบมือเข้าหากันบีบจนข้อนิ้วส่งเสียงกรอบอย่างน่าหวาดหวั่น เขาเดินตรงเข้าหาสือเหอผิง อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลยผู้ชายฉันก็ต่อย สายตาเขาคมกริบราวใบมีดแฝงไปด้วยรังสีฆ่าฟันจนสือเหอผิงหน้าถอดสีถอยร่นแทบสะดุดขาตัวเอง เขานึกถึงข่าวลือในค่ายหลวงที่ว่าฟู่ชิวสือเคยไปปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศ ถึงขนาดฆ่าเด็กมาก็เคยมาแล้ว ว่ากันว่าฟู่ชิวสือคือเทพมรณะที่ไร้หัวใจและไร้ปราณี มะ ไม่ต้องเข้ามานะ ฟู่ชิวสือฉันเตือนนาย ที่นี่คือประเทศของเราไม่ใช่สนามรบที่นายจะทำอะไรตามใจ ถ้านายแตะตัวฉันแม้แต่นิดเดียว ฉันจะ ฉันจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกหลินเนี่ยนอแน่ สือเหอผิงพูดด้วยเสียงสั่นใจหนึ่งก็กลัวจนขาสั่นแต่ปากยังแข็งพยายามขู่ ฟู่ชิวสือชะงักเล็กน้อยก่อนสายตาจะเข้มขึ้นกว่าเดิม แล้วยกเท้าถีบอีกฝ่ายเต็มแรง โครม สือเหอผิงลอยกระเด็นไปชนเซียวหลานที่ยังดิ้นพล่านอยู่กลางกองมูลวัว กลายเป็นสองร่างมอมแมมกลิ่นเหม็นคลุ้ง ทั้งคู่กลิ้งลงไปกองทับกันท่ามกลางกองฟางและเศษมูลสัตว์ หลินเนี่ยนอ ยอดเยี่ยมเลย ไปกันเถอะ ฟู่ชิวสือคว้ามือหลินเนี่ยนอเดินออกมา หลินเนี่ยนอไม่ได้ขัดขืนสักนิดเธอหันไปมองสองคนนั้นที่กำลังวิ่งโกยหนีไปยังลำธารอย่างทุลักทุเล แล้วพึมพำเสียงเบา จริงๆมูลวัวก็ยังไม่เหม็นเท่าห้องส้วมแบบหลุมเลยนะ เธอเคยเห็นสภาพห้องน้ำแห้งในชนบทมาแล้ว พูดก็พูดเถอะ แม้แต่ส้วมสาธารณะในเมืองยุคนี้ก็ใช่ว่าจะน่าใช้เท่าไหร่ ด้านฟู่ชิวสือแม้จะดูสงบนิ่งแต่ในใจกำลังเต้นระรัว เขาแอบกลัวว่าหลินเนี่ยนอจะมองว่าเขาเป็นพวกอารมณ์ร้อน ตัดสินใจเร็วเกินไปดูเถื่อนๆไม่มีความละมุนเลย ฟู่ชิวสือกำลังนั่งเสียใจอยู่เงียบๆในใจ น่าจะหามุมลับๆแล้วจับสองคนนั่นยัดใส่กระสอบมากกว่า เมื่อครู่เขาหลุดควบคุมไปนิดดูไม่ค่อยสุขุมเอาเสียเลย แต่แล้วหลินเนี่ยนอก็ดันพูดประโยคนั้นขึ้นมา เขาลังเลเล็กน้อยก่อนจะถามอย่างไม่มั่นใจนัก งั้น ครั้งหน้าฉันจับพวกมันโยนลงส้วมเลยดีไหม หลินเนี่ยนอพยักหน้าแรงราวกับรออมานานพร้อมเติมเสียงเข้ม แต่อย่าลืม ต้องแอบทำด้วยนะ คำพูดนั้นทำเอาฟู่ชิวสือระเบิดเสียงหัวเราะทันที รอยยิ้มของเขาสดใสเจิดจ้ายิ่งกว่าดอกไม้ในฤดูร้อน นี่แหละผู้หญิงของเขา ช่างไม่เหมือนใคร และที่สำคัญ สามารถเดินเข้ามาอยู่ในใจของเขาได้โดยไม่ต้องขออนุญาต รอยยิ้มของฟู่ชิวสือแทบทำเอาหลินเนี่ยนอตาพร่า เธอมีแอลวบหนึ่งที่คิดว่า หรือเราจะเล่นจริงซะเลยดีไหม ถึงฟู่ชิวสือจะเป็นตัวร้ายในพล็อตอนาคต แต่ในตอนนี้แค่มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนิดหน่อยก็ไม่เกินไปใช่ไหมล่ะ ยังไงก็เสียดายผู้ชายหล่อระดับนี้จะปล่อยผ่านง่ายๆได้ยังไง แต่สุดท้าย สติเตือนเธอว่าไม่ได้ ฟู่ชิวสือคือคนไม่ใช่ของเล่น เธอทำไม่ได้หรอกที่จะใช้แล้วทิ้ง ยิ่งไปกว่านั้น หลินเนี่ยนอแอบชำเลืองมองฟู่ชิวสือ คนแบบเขาคงไม่ได้ชอบเธอจริง ที่ยอมเล่นละครด้วยกันก็เพื่อภารกิจเท่านั้นเอง แล้วเรื่องลับที่เขาพูดถึงน่ะคืออะไรกันแน่ หลินเนี่ยนอรีบสะบัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้ง แล้วเอ่ยถามอย่างอยากรู้ ฟู่ชิวสือกระชับมือเธอแน่นขึ้นอีกนิด